วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการสอบเทียบ ไดอัลเทส อินดิเคเตอร์ เครื่องมือที่ใช้เป็น ไดอัลเทส อินดิเคเตอร์ แบรนด์ Mitutoyo พิสัย 0-1 มิลลิเมตร ความละเอียดของเครื่องมือ 0.01 มิลลิเมตร เครื่องมือมาตรฐานที่ใช้แบรนด์ Mitutoyo พิสัย 0-25 มิลลิเมตร ความละเอียดของเครื่องมือ 0.001 มิลลิเมตร gauge block อุปกรณ์เสริม Magnetic Stand Mitutoyo ขั้นตอนแรกการหาค่าการทำซ้ำ ให้นำตัว ไดอัลเทส อินดิเคเตอร์ นะครับ ติดตั้งกับ stand หลังจากนั้นทำการปรับ Contact Point ให้ได้ระนาบมากที่สุด ทำการเซตศูนย์บนตัว gauge block นะครับ หลังจากนั้นให้ลาก gauge block จากด้านหน้าไปด้านหลัง ด้านหลัง มาด้านหน้า อ่านค่าบันทึกลงในแบบฟอร์มครับ ด้านขวามาด้านซ้าย ด้านซ้ายไปด้านขวา อ่านค่าบันทึกลงในแบบฟอร์ม ทำอย่างนี้ซ้ำๆประมาณ 3 ครั้งนะครับ ขั้นตอนต่อไป การหาค่าความถูกต้องของเครื่องมือ ให้เรานำตัว ไดอัลเกจเทสเตอร์ ติดตั้งบนเครื่องมือมาตรฐาน หลังจากนั้นทำการเซตศูนย์ที่ตัว ไดอัลเทส อินดิเคเตอร์ และทำการเซตศูนย์ที่ตัว ไดอัลเกจเทสเตอร์ ให้อยู่ในทิศทางเดียวกัน การสอบเทียบ ไดอัลเทส อินดิเคเตอร์ ก็จะมีทั้ง forward และ backward forward ดัน contact point ขึ้น backward ปล่อย contact point ลง เรามาเริ่มกันเลยครับ บันทึกจุดแรกที่ 0 ครับ จุดต่อไป 0.1 ฝั่ง forward เมื่อเครื่องมือตรงที่ 0.1 มิลลิเมตรแล้วให้เราทำการอ่านค่าที่ตัว ไดอัลเกจเทสเตอร์ ค่าที่ได้ 0.103 มิลลิเมตร จุดต่อไปครับที่ 0.5 มิลลิเมตรฝั่ง forward เมื่อเข็มตรงที่จุด 0.5 มิลลิเมตรแล้วให้เราอ่านค่าที่ตัว ไดอัลเกจเทสเตอร์ ครับ ค่าที่ได้ 0.502 มิลลิเมตรครับ จุดต่อไปที่ 1 มิลฝั่ง forward ครับ เมื่อเข็มตรงที่จุด 1 มิลฝั่ง forward ครับ ให้อ่านค่าที่ตัว ไดอัลเกจเทสเตอร์ ครับ ค่าที่ได้ 1.002 มิลลิเมตรครับ เมื่อเราทำการสอบเทียบฝั่ง forward เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นให้เราสอบเทียบฝั่ง backward โดยให้เราหมุนให้เกินจุดที่ 1 มิลไปก่อนนะครับ หลังจากนั้น ทำการย้อนมาสอบเทียบจุดที่ 1 มิลฝั่ง backward ครับ เมื่อตรงที่จุด 1 มิลฝั่ง backward แล้วนะครับ ให้เราอ่านค่าที่ตัว dial gauge tester ค่าที่อ่านได้ครับ 1.001 มิลลิเมตรครับ จุดต่อไปครับ 0.5 มิล ฝั่ง backward ครับ เมื่อเครื่องมือตรงที่จุด 0.5 มิลฝั่ง backward นะครับ ให้เราอ่านค่าที่ตัว dial gauge tester ครับ ค่าที่ได้ครับ 0.5002 มิลลิเมตรครับ จุดต่อไปครับ 0.1 มิลลิเมตรฝั่ง backward ครับ เมื่อเครื่องมือตรงที่ 0.1 ฝั่ง backward นะครับ ให้เราอ่านค่าที่ตัว dial gauge tester ครับ ค่าที่ได้ครับ 0.102 มิลลิเมตรครับ จุดต่อไปครับ 0 ฝั่ง backward ครับ เมื่อเครื่องมือตรงที่จุด 0 ฝั่ง backward แล้วนะครับ ให้เราอ่านค่าที่ตัว dial gauge tester ครับ ค่าที่ได้ครับ 0.002 มิลลิเมตรครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นกับการสอบเทียบตัว Dial Test ครับ